สวัสดีชีวิตเทาๆ ตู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  YouTube จะแบนปะ ตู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  อืม แบบ ชาปากมากเลยอะ สวัสดีผู้ชมหนึ่งคนนะจ๊ะ ทักทายกันได้นะ เทาๆยังไม่หลับนะจ๊ะ แค่เหมือนหลับเฉยๆนะ ถูกไหมจ๊ะ สวัสดี สารยำเองนะ นี่นี่นี่โชว์หน่อยสิ โอ้ระวังตก ระวังตก โอ้โห น้องเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก ไปโรงพยาบาลนะ ไปโรงพยาบาลนะ ดึกแล้วนะ ตกโต๊ะนะครับ แต่เล็ก แงบแงบไหม อืมอืม อืมอยู่เป็นไหม น้องอ้วน สวัสดีคุณดูหนึ่งคน <laughs> เอาเซฮายเขาหน่อยสิ น้องเขาก็จะหลับอย่างเดียวเลยนะ อืม เอาหลับบนมือนี่ หลับบนมือ ดมดม ยูยู ยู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 เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ลิขสิทธิ์ อุ้ยคนดูสี่คนแล้ว น้องเทาคนดูสี่คน น้องเทาคนดูสี่คนแล้วนะ จะเท่าไหร่อ่ะ หืม เอาร้อยไม่ได้นะลูก เพราะว่า ร้อยไม่ได้นะ ซับเรายังไม่ถึงแสนเลยอย่าเศร้าอย่าเศร้า โอ้คนดูแปดคนเท่าๆคนดูแปดคนเท่าๆลุกขึ้นมา เต้นโชว์ดิ นี่ นอนโชว์ได้ไหมล่ะ นอนโชว์ได้ไหม ใช่ไหมลูก นอนโชว์ได้อยู่ <laughs> โชว์อะไรหนึ่งสองสามสี่เตเดเดเดโชว์จุดจูดโชว์จุดจูดทักทายได้นะทุกคน หรือฉันปิดเมนไว้เนี่ย ตัวกองแชร์ ข้อความทั้งหมด โอเค ทักทายได้นะ บอกเลยเราทักทายหนูได้นะ หนูยังไม่หลับ หนูเหมือนจะหลับเฉยๆสิบห้าคน เยอะที่สุดตั้งแต่ทำช่องมานะเนี่ย ปรบมือ คนดูสิบหกคนแล้วเทาๆอ้าว เฮ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ย น้อง จิ้มตานะจิ้มตาโกหกคนดูสามสิบสี่คน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มีคนดูสามสิบสี่คนด้วยทักทายกันได้นะสริยมเอง
ไปไหนเนี่ย
ใน YouTube
อ๋อ
อืม
ลงมาแล้วไหนอันนั้น
ใน YouTube เขามาดูแมว คนดูสามสิบสามคนนะเรานะ ตั้งแต่เปิดช่องมาเนี่ย ไม่เคยเยอะขนาดนี้เลย ตัดเล็บโชว์ไหมล่ะ เล็บยาวพอดีเลย <laughs> ตัดเล็บโชว์นี่อะไรเทาเทาไม่สนใจ <laughs> ตัดเล็บโชว์เลยตัดเล็บโชว์ตัดเล็บโชว์หน่อยอุ้ยยาวอยู่นะ ตัดไม่เป็นอะอุ้ย เห็นไหม น้องเป็นแงวที่ตัดเล็บง่าย เอ้ย เริ่มไม่ง่ายแล้ว เริ่มไม่ง่ายแล้ว ไม่เป็นไร นอนไปเลย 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 เอ้ย โอ้โห โอ้โห สี่สิบแปดคนดูจ้ะ เฮ้ย ครั้งแรกนะเนี่ย คนไทยหรือเปล่า ที่ดูเนี่ย ถ้าคนไทยทักทายหน่อยนะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ก็
เออใคร
ก็ทักทาย ตัดเล็บ ตัดเล็บนะคนเก่งนะตัดเล็บก็ง่ายนะ คนเก่งนะ ถ้าเขาง่วงนะทำอะไรก็ได้หมด อุ้ยเล็บนี่ทำไมยาวจังเหมือนไม่เคยตัดเลย <laughs> เริ่มไม่ได้ <laughs> โอ้ยอย่ากัด คนดูห้าสิบคน โอ้
พูดไปเลยพูดไปเลยเลย
ย <laughs> คนดูห้าสิบคนมีใครบ้าง ทักทายได้นะ เซฮายได้นะ เซฮาย เริ่มไม่มันนี้ละ เริ่มไม่ให้ตัดแล้ว เริ่มตื่นแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน ใช่ไหมเอา ขอตัดเล็บหน่อยได้ไหมล่ะ ขอตัดเล็บหน่อยได้ไหม มา นะ นะน้อง น้องนั่งลง <laughs> ซ่อน ซ่อนนิ้ว ซ่อนนิ้วไว้ อืม ทำไมไม่เห็น หรือว่าเขาไม่ได้คุยกับเราอะ พิมพ์ทักทายได้นะ พิมพ์ทักทายได้นะ เซฮายได้นะ ถ้าไม่ใช่คนไทยอะ แปลกๆเนี่ย ตั้งแต่เปิดช่องมาไม่เคยไลฟ์ได้ถึงขนาดนี้มาก่อนนะ รู้สึกตกใจ <laughs> รู้สึกตกใจ
เออถามไปดิใครดู Sarayum มาตั้งแต่แรก
อันนี้เป็น คนที่ติดตามช่องหรือว่าไม่ใช่นะ
เธอบอกเขาไปกดติดตามอีกหกคนจะสอง
ใช่ เหลืออีก เหลืออีกห้าคนจะสองหมื่นแล้วนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอ่ะ ฝากรบกวนติดตามด้วยนะจ๊ะ จะเห็นคลิปแปลกๆเยอะๆเนาะ เงาๆ คลิปแปลกๆเยอะๆ <laughs> มีคลิปแปลกๆเยอะๆนะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวอีกห้าคนจะถึงสองหมื่นแล้ว สองหมื่นซับแล้วนะจ๊ะ อีกห้าคนจะถึงสองหมื่นซับแล้ว อีกห้าคนถึงสองหมื่นซับแล้วครับ ถ้าเราบอกพี่เขา ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ นะ หลับเลยจ้า หลับเลยจ้า เดี๋ยวฉันจะตัด กดซับแล้วจ้า ขอบคุณค่ะคุณพี่พี มือวางอันดับหนึ่งนะ <laughs> ขอบคุณนะ แสดงว่าเหลืออีก สี่ซับเท่านั้น เหลืออีกสี่ซับเท่านั้นนะ จะถึงสองหมื่นแล้ว
แชร์ไปตอนเขารีวิวดิ
ฉันเหรอ
อืม
ใครที่ดูอยู่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เหลืออีก เหลืออีกสี่ห้าซับก็สองหมื่นแล้ว นะ ขอซับพี่เขาหน่อยเร็ว ไม่เลย เอานิ้ว เอานิ้วซ่อน มามา เดี๋ยวก็ มามา อ่าเขาให้เขาให้ชอบร้องเพลงให้ฟังนะ นอนสลาลับตา สีกอม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปห้วย ไปตามส้มตำ เขาจะให้เขาจะให้เขาจะให้เราตัด กินมาลำบ่ให้กินแฮม เดี๋ยวเดี๋ยว มาเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยนี่ มา นอนสลา ลับตาแม่สีกอม เจ้าบ่นอน บ่ให้กินกล้วย เนี่ยโอ้เอาเอาเอาตีนมายันแล้วเว้ย แม่ไปห้วยไปตำส้มตำแม่ไปห้วยไปตำส้มตำไงมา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 เร็ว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 แม่ไปห้วยไปตำส้มตำ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว กินมาลำบ่ให้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ใช่ละ โอ้ย ไหนบอกไม่ดุไง นอนไปเลย นอนไปเลยนะ ดิฉันจะแอบตัดเล็บเธอ หลับตาไปซะ หลับไป หลับจริงหรือเปล่า ทำตาไก่น้อยหรือเปล่า สวัสดีแฟนๆห้าสิบหกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอีกห้าคนจะถึง สองหมื่น ซับนะ ฝากหน่อยเท้าๆฝากหน่อยโอ้ยเฮ้ยตกใจ ฝากหน่อยนะอยากเห็นน้องเต้น น้องเต้นยังไงตัดเล็บยังลำบากเลยเนาะนี่นี่ เปลี่ยนเป็นทำความสะอาดขนได้ไหมล่ะพี่จ๋า พี่พีพีพี่พีพี เอ็ก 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 ที ที เอช เปลี่ยนเป็น นี่นี่ทำความสะอาดตัวแทนได้ไหมล่ะการเต้นน่ะ น้องเต้นไม่เป็น หลับไปเถอะหลับไปเถอะไปหลับเลย หลับไป หลับหลับ ตัดขนนะ คนดูเยอะจริงปะ ฝากกด sub ด้วยนะจ๊ะ อีก อีกกี่ sub นะลูก อีกห้า sub ถึงสองหมื่นฝากกด sub หน่อยนะ คุณจะได้เห็นคลิปแปลกๆเยอะๆ คลายเครียดนะจ๊ะ ช่องเราเป็นช่องคลายเครียด อุ๊ย เสียงอะไร อืม กินลม <laughs> เสียงอะไร ฮะ กินลม ช่องเราเป็นช่องคลายเครียด ฝากกด sub ด้วยนะ คลายเครียดหรือเครียดเพิ่ม ไม่ใช่ลูก เป็นช่องคลายเครียดถูกแล้ว ไหม หรือเอาเพลงอะไร เพลงอะไรถึงจะตัดเล็บได้ ปั้นข้าวเหนียวไหม เอาเพลงปั้นข้าวเหนียวไหม ไม่เอา ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับ ซีนหลอด อุ๊ย ก็ขออีกนิดเดียว อีกนิ้วเดียว ดูเฉยๆดูเฉยๆไม่ทำหรอก ย่ำกอดกอด เฝ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคน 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 กัด กัดไม่เข้า ทุกคน คนแมวโหด ประจำซอย โอ้โห ดูดิ จับเขาไม่ได้นะจ๊ะ เลียนะจ๊ะ อีสกปรกอย่างนี้เหรอ อีแก่สกปรก มาจับตัวฉัน <laughs> สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดซับด้วยนะ ช่องเราเป็นช่องคลายเครียดนะจ๊ะ ตลกนะจ๊ะ จะลงให้ทุกท่านดู ส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ ลงเป็นคลิปช็อตนะจ๊ะ ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดี กดซับไว้เลย ฝากกดซับด้วยนะทุกคน เท่านี้ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำความสะอาดขนาดนั้นด้วย โอ้โห มันสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ หืม หลับเลยจ้า หลับปุ๊บฉันจะตัดเล็บเธอแน่หลับไปซะ ตัวแสบ หลับจริงหรือเปล่า ทำไมตาลืมตา โกหกหรือเปล่า พูดคุยกันได้นะจ๊ะ พูดคุยกันได้นะ เคี้ยวลม เคี้ยวลม อืม หลับไปเลย ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับ ซีนหลอด ย่ำกอดกอด รีบย่ำไปล่ำเรียน มันมีอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเต็มหน้าจอเลย เราต้องกดอะไรบ้างเนี่ย ฮะ อืม อันนี้แชร์ อันนี้อะไร อ๋อ โพลเหรอ โพลได้ด้วยเหรอ เอางี้ดีกว่า คำถามเล่นๆนะ แมวของฉัน เป็น เพศ อะไร เมีย ผู้ โอเค เริ่ม มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่ทุกคนร่วมเล่นได้นะ ตึ๊ด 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 ไม่มีคนดู เขาดูจริงป่ะ <laughs> ทุกคนแม่ของฉันเป็นเพศอะไร สามารถโหวตได้นะ กดโหวตเลย ไม่มีใครโหวตเลย โอ้ มีโหวตหนึ่งคนแล้ว เพศเมียเหรอ ไม่เฉลยหรอก โหวตมาหนึ่งคนแล้วนะจ๊ะ ลองทายดู เนี่ยหน้าอ้วนๆอย่างเงี้ย เพศอะไร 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 เฮ้ย เพศผู้เว้ย มีคนโหวตเพศผู้มาหนึ่งแล้ว เท่ากันแล้วนะจ๊ะ โหวตเสร็จ ได้อะไรนะ เดี๋ยวจะจกพุง น้องให้ <laughs> ให้ดูแล้วกัน นอนหลับแล้วปะ มา หลับปลอมนี่ เพศอะไรจ้าโหวตเลยโหวตกันได้เลย อืม ขอดู ขอดู ไม่ชอบ ไม่ชอบ อย่ามาจับเลย โหวตได้เลยนะ เดาดู ถ้าเดาถูกขอให้ถูกหวยนะ งวดนี้นะ แต่ขอให้โหวตนะ คนโหวตถูกขอให้ถูกหวยนะจ๊ะ
กดซับด้วย ขอให้ถูกหวย
<laughs> กดซับด้วยขอให้ถูกหวยนะจ๊ะ <laughs> อีกห้าซับถึงสองหมื่นอยากเห็นเลขสองแล้ว น้องอยากเห็นเลขสองแล้วแล้วนะ ใช่ไหมลูก น้องเราอยากเห็นเลขสองแล้วนะ สองหมื่นซับอะ มีอยู่จริงไหมรอมาสี่ปีแล้ว แต่เพิ่งเกิดไม่ใช่เหรอเรา <laughs> รอเจน รอเจน นี่ ทีมงานเรานะจ๊ะ ทีมงานเรา โอ้ยยาวมาก น้องน้อง น้อง น้องเล็บยาว เอ้ย เก่งมาก เก่งมากมาก มีคนบอกแค่สองคนเอง โถสิ หึ แมวของฉันเพศอะไรนะจ๊ะ ใครโหวตชนะขอให้ถูกหวยนะ คนที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ อีกห้าซับจะถึงสองหมื่น อยากเห็นเลขสองไวๆ หลับไปแล้วเหรอ หลับปลอมนะทุกคน หลับแบบลืมตา ไหน ทำไม ยายเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> พูดได้ปะ <laughs> ตลกอ่ะ เธอให้ยายกินแบบนั้นได้ไงเหมือนปอบเลย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ลองทายดูว่าแมวตัวนี้นะเพศอะไรนะจ๊ะ ใครทายถูกก็ให้ถูกหวยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะ แต่น้องหลับไปแล้ว หลับจริงหรือเปล่า ไหนดูสิ หลับปลอม <laughs> จับไม่ได้ จับไม่ได้นะ ทำไมมันต้องขนาดนั้นด้วย ใครเอาข้าวเอาน้ำให้กิน รังเกียจกันขนาดนั้นเลยเหรอ อืม สวัสดีนะ พูดคุยกันได้นะจ๊ะ พูดคุยกันได้นะ ไม่พูดก็โหวตได้เลยนะ ว่าแมวของฉันเป็นเพศอะไร ตึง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 หลับ เอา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 ลุกยังลำบากเลย เอาไป วาย ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอ้ยหัน ดูดิ เลยออกมา ตรงตัวเนี้ย ขยับไปอีก มันตก มาเฉลยเลยละกัน น้องเทา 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 น้องเทาเป็นเพศอะไรจ๊ะ น้องเทาเป็นเพศผู้ เฮ้ มีคนตอบผู้ด้วยนะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ อืม เทาละ คะแนนโหวตได้สิ้นสุดลงแล้วนะจ๊ะ มีสองโหวต <laughs> เทา เทางอนอะไรอ่ะ ได้สักคลิปยัง
คลิปหนึ่ง
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เอา อยากเห็นแมวตกโต๊ะไหม บ๊ายบายพี่เขาก่อนลูก ง่ายๆก่อน บ๊ายบายยังไง โอ้โห ดูดิ ดูสภาพเนี่ย ทำไมทำแบบนั้น บ๊ายบายดีๆ บ๊ายบาย <laughs> มอง บ๊ายบาย see you again next time.